มาเจอต้นไม้แปลกนะคะ มีลูกเต็มต้นเลย แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรกินได้หรือเปล่า ผู้รู้ ท่านใดรู้กรุณา ทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจะมีดอกด้วยนะคะ ดอกสีม่วงๆนี่ มีหอยนะคะ หอยเขาหนีความร้อนขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบนกิ่งไม้เกาะ นี่ต้น เกาะอยู่บน ดอกไม้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าต้นนี้เขากินได้หรือเปล่า ลูกเล็กๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกเล็กๆ แข็ง เอ้ย ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ เหมือนเขาจะเหี่ยวแล้วนะคะนี่ ดกมากเต็มต้นเลยนะคะ นี่จะอีกต้นหนึ่งนะคะ ลูกเดียวกันเลย เต็มต้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวง เราก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า ลมก็แรง คล้ายๆกับต้นสะเดาบ้านเราเลยนะคะ ใบเขาก็คล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะกินได้หรือเปล่าทานได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดรู้ก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้แปลกแม่สมศรีเจอต้นไม้แปลกที่สเปน ที่สวนสาธารณะค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่จะอยู่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เป็นพุ่มเป็นพวง ต้นนี้ดกมาก นี่ ต้นเดียวกันนะคะ แต่อยู่คนละหัวมุม ก็ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่า กินได้หรือเปล่า ผู้รู้กรุณาทิ้งคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจะมีลูกเป็นพุ่มเป็นพวง คล้ายๆกับ ทางอีสานเขาจะเรียกว่าลูกเข่ง ลูกหมากเข่ง คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานนะคะ แต่ว่า ภาษาไทยแม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรเนาะ นี่จะคล้ายๆกับลูกหมากเข่ง ลักษณะใบเขาจะเป็นออกจะคล้ายๆกับสะเดา ก็ไม่เชิง มีดอกด้วย มีดอกด้วย ดอกเป็นสีม่วงอ่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ถ้าผู้รู้ท่านใดรู้ว่ากินได้หรือกินไม่ได้ยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ